สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคิดถึงบ้านนา Channel นะครับ วันนี้นะครับคิดถึงบ้านนา Channel มาปฏิบัติภารกิจ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเนาะตอนนี้ได้มาพัก ที่ศูนย์การเรียนรู้ ที่อำเภอแม่แตงนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้นะครับ นี่เป็นการง่อมกันเหงาเนาะ จะปา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาแอ่ว ดูสัตว์แปลกนะครับเนาะ อาจจะแปลกตาเท่าไรนะครับเนาะ นี่นะครับไก่งวงนะครับเนาะ ไก่งวงสีขาวล้วนนะครับเนาะนี่ครับดูความสวยงามนะครับ ปกติไก่งวงเขาจะเป็นสีดำผสมสีขาวเนาะเป็นไก่งวงเผือกนะครับนี่ตามไปดูกรงต่อไปเลยนะครับเนาะ นี่ครับนี่คือนกยูงนะครับ ในกล้องอาจจะบักให้ชัดเจนเท่าไรนะครับในในกรง นี่เป็นนกยูงโอ้ตัวใหญ่มากนะครับ นกยูงนกยูงตัวผู้นะครับเนาะผมปาไปดูกรงต่อไปเลยนะครับ ดูด้านนี้ผมครับครับ นี่ครับไม่ได้สยาย ขนตะไดนะครับเนาะ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ไก่ฟ้าหลังขาวนะครับเนาะไก่ฟ้านะครับ ไก่ฟ้าหลังขาวครับ เข้าไปดูกันเลยนะครับ โอ้ สวยงามมากครับ ในป่าอาจจะ มามีให้เห็นแล้วนะครับตอนนี้ นี่มีตั้งตัวผู้และตัวแม่นะครับเนาะ ไก่ฟ้าหลังขาวครับ มาดูตัวนี้ครับตัวนี้สวยงามครับผมคิดว่าสวยมาก นี่ครับ ผมไม่แน่ใจเป็นห้องว่าอย่างครับเพราะว่า ในกรงเนาะในกรงเขียนป้าย ก็ตรงกับ สัตว์ ที่อยู่ในกรงนะครับน่าจะเป็นไก่ฟ้าเหมือนกันนะครับ แต่เป็นไก่ฟ้าที่ความสวยงามครับ สวยงามแต่ครับผม ดูนะครับเชื่องมากครับ สวยงามครับผม ครับจากกรงไก่ฟ้าสีเหลืองตะกี้นะครับ มาดูนี่นะครับผมไก่ฟ้าพญาลอเนาะนี่นะครับไก่ฟ้าพญาลอนะครับ ครับผม โอ้ สวยครับ เป็นสัตว์ป่านะครับเนาะ ที่ในป่าหามันน่าจะหาชมได้ละแต่ในตรงอยู่ในป่าลึกๆนะครับเนาะ นี่ครับ หนึ่งตัวมาดูกรงนี้ครับกรงนี้กับไก่ฟ้าพญาล้อเหมือนกันนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ อาจจะไม่ค่อยชัดอะไรนะกรงหนาไปครับตรงตัวผู้ตัวแม่นะครับเนาะ ไก่ฟ้าพญาล้อนะครับเดี๋ยวพาไปอยู่กรงอื่นเลยนะครับครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ไก่งวงเนาะไก่งวงธรรมดานะครับที่นี่ครับที่มีในบ้านเฮาทั่วไปนะครับ เป็นไก่งวงตัวใหญ่นะครับเนาะ นี่เยอะแยะครับแถวบ้านเฮานะครับเนาะ นี่ครับผมมาถึงกับตัวนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่ครับโอ้ไก่งวง เผือกครับ น่าจะ โอ้โทษทีครับไม่ใช่ไก่งวงเผือกครับ เป็นนกยุงเนาะ นกยูงเผือกครับอินเดียนกยูงเผือกนกยูงสีขาวอินเดียนะครับ นี่ครับดูใกล้ๆครับความสวยงามครับ เออก็มาโฟกัสครับ นี่ครับความสวยงามครับผม อ่าเดี๋ยวไปดูกรงอื่นกันต่อเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ก็มีสัตว์ แปลกๆเนาะแต่นี่เป็นมันมีป้ายบอกก็เป็นอย่างนะครับ พออย่างนกคุมนะครับน่าจะเป็นไก่แห่งชนิดหนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับแสงบัง ข้างบนเป็นสีขาวนะครับ อันนี้ก็เป็นนกแก้วแอฟริกันนะครับเนาะ โอ้ครับสวยงาม เสียงดังเนาะ นี่ครับ โกงมันทีไว้เนาะโอ้โหจะเห็นก็ครับ ครับเป็นกรงนกแก้วนะครับเนาะ ครับผม ความสวยงามเนาะ เป็นเลี้ยงไว้นะครับเนาะ นี่ครับ เป็นกรงนะครับเนาะนี่นี่ตัวนี้สวยครับ นี่โอ้ นี่ครับตัวนี้สวยครับนกมาดูไกลๆดีกว่า จะได้เห็นชัดก่อนนะครับเนาะ นี่ครับ สวยครับ นกแก้วครับผม นี่ครับ ครับผมเดี๋ยวพาไปดู สัตว์ต่อไปเลยนะครับครับผมตอนนี้นะครับจากกรงนกเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับเนาะ นี่นะครับ เป็นคอกแกะ นะครับเป็นคอกแกะนะครับ เป็นคอกแกะแบบนี้นะครับมีเต็นท์ที่พักนะครับเนาะ นี่ครับมีกังหันมีคอกแกะ นี่ตอนนี้ผมมาตอนเย็นลงไปนะครับเนาะเพิ่งปฏิบัติภารกิจเสร็จนะครับ มีนมมีอย่างให้แกะได้กินนะเมื่อกี้ก็ลืม ถ่ายตอนนี้เป็นเอาคืนของหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวประหยัดไปดู กรงใหญ่นี่เลยครับนี่ครับเป็นกรงใหญ่ครับ อืม กรงใหญ่ครับเป็นกรงนกใหญ่มากเลยนี่เป็นกรงนกรวมครับโอ้ นี่น่าจะเป็นไก่ตอกนะครับถ้าจำมาผิดเนาะ มีสัตว์รวมมาดูนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นไก่ตอกนะครับเนาะ เป็นไก่ตอก ตุ้นนะครับนู่นนู่นนู่นข้างบนครับเดี๋ยวผมดูใกล้ครับอ่าใกล้ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้สวยครับนกยูงโอ้ สวยแต่นะครับ ไปดูข้างหน้าต่อเลยนะครับ ผมมาดูนี่ดีกว่า อ๋อนกยูงขึ้นอยู่ข้างบนนะครับ นี่ครับดูความสวยงาม ของนกยูงสีขาวนะครับเดี๋ยวผมอยากซูมใกล้ๆนะครับเนาะ นี่ครับ โอ้นกยูงเผือกเนาะ สวยครับ แต่ถ้าเป็นสยายขนด้านหลังเนาะน่าจะสวยกว่านี้นะครับตอนนี้ตอนเย็นน่าจะขึ้นก่อน พร้อมที่จะนอนแล้วนะครับ นะครับเป็นกรงใหญ่ เป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรกรธรรมชาตินะครับเนาะ ครับ นกยูงอยู่ด้วยกันได้นะครับ สวยครับ โอเค นี่นะครับบรรยากาศศูนย์การเรียนรู้นะครับ สวยงามครับ บรรยากาศธรรมชาติครับอากาศเย็นครับภาคเหนือบ้านเราครับจังหวัดเชียงใหม่นี่อากาศเย็นมากครับตอนนี้ ครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับหายง่อมหายเหงา ซึ่งกันและกันนะครับเนาะ นะครับ โอเคครับ เอฟ ซี ครับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิป สัตว์แปลกๆนะครับเนาะอาจจะแปลกตาก็ได้นะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ วันนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ